กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ที่ติดตามและรับชมคลิปรวยคูณทองหนึ่งหกแปด channel วันนี้มาแบ่งปันหรือมาเปิดให้จองเหรียญไข่ปลารุ่นร่ำรวยปีสองห้าหกหกนะครับ รุ่นนี้มีมาเปิดให้จองไม่เยอะนะครับด้วยจำนวนการจัดสร้างที่สร้างน้อย มีให้จองอยู่สามเนื้อด้วยกันครับ เนื้อที่หนึ่งคือ เนื้อชนวนเปิดจองในราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทนะครับเนื้อชนวน จำนวนการจัดสร้างสองร้อยยี่สิบสองเหรียญเท่านั้นสำหรับเนื้อชนวน เนื้อต่อไปที่จะเปิดให้จองเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟจำนวนการจัดสร้างหกร้อยหกสิบหกเหรียญ เปิดให้จองในราคาสามร้อยห้าสิบบาท มีจำนวนจำกัดนะครับเนื้อต่อไปเป็นทองแดงมันปูสวยๆครับทองแดงมันปูสวยๆราคาจองสามร้อยห้าสิบบาททุกรายการมีค่าจัดส่งนะครับห้าสิบบาท ย้ำว่ามีจำนวนจำกัดนะครับเหรียญรุ่นนี้นวะผมไม่ทันเขาเนื้อเงินก็จองไม่ทันครับรุ่นนี้ได้ทองแดงมันปูทองแดงผิวไฟ และก็เนื้อชนวนมานิดหน่อยใครทันก็เอาไปครับสำหรับคลิปนี้ใครดูทันและก็สั่งจองมาทันก็รับไปเลยทักไลน์รวยคูณทองหนึ่งหกแปด channel ศูนย์ หก สาม แปด สอง สี่ เจ็ด สี่ สาม สี่นะครับพี่ๆคนที่เคยจองกับรวยคูณทองแล้วน่าจะมีลายรวยคูณทองแล้วนะครับ ถ้าใครจองไม่ทันถ้ามีมาแบ่งปันทีหลังก็จะ มาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่คอยรับชมและติดตามรวยคูณทองหนึ่งหกแปด channel นะครับ ขอบพระคุณครับ